เหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งที่ใหญ่ที่สุดของการบินไทย เมื่อเครื่องบินพุ่งชนเทือกเขาหิมาลัย เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง การบินไทยเที่ยวบินที่ ที จี สามหนึ่งหนึ่ง เครื่องบินแบบ Airbus เอ สามหนึ่งศูนย์ พร้อมด้วยผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม คน ออกเดินทางจากสนามบินดอนเมือง มุ่งหน้าสู่สนามบินตรีภูวัน กาฐมาณฑุ ประเทศเนปาล ขณะที่เครื่องบินกำลังลดระดับเพื่อทำการลงจอดสนามบินตรีภูวัน เป็นหนึ่งในสนามบินที่ทำการลงจอดยากที่สุดในโลก เนื่องจากบริเวณนั้นล้อมรอบไปด้วยภูเขา ที จี สามหนึ่งหนึ่ง เจอกับทัศนวิสัยที่แย่มากๆ และมีฝนตกอย่างหนัก เครื่องบินเกิดปัญหาขัดข้องทางเทคนิค กัปตันก็พยายามแก้ไขปัญหาทำให้เครื่องบินอยู่สูงกว่าระดับปกติที่จะทำการลงจอดได้ กัปตันจึงขอยกเลิกการลงจอดขอบินวนอีกรอบเพื่อนำเครื่องบินกลับมาลงจอดใหม่ เกิดความคลาดเคลื่อนด้านการสื่อสารกับหอบังคับการบินทำให้เครื่องบินเลี้ยวไปผิดทิศมุ่งหน้าสู่ภูเขาหิมาลัย ไม่กี่วินาทีต่อมาเครื่องบินพุ่งชนภูเขาอย่างแรง สาเหตุอย่างละเอียดของอุบัติเหตุครั้งนี้มีความซับซ้อนอยู่พอสมควร